ามเร็วนะ ท่านก็ตัดยอดนะ ปักปักชำง่ายมาก
อืม
อ๋อง่ายมาก
อ่ะงั้นเราก็ตัดตอนนี้เลย
ปักชำง่ายมาก
ตัดตอนนี้
เราเลย
เลย เอาอันนี้
ขุดเหลือแต่ตอเลยทีนี้
ค่ะปักชำง่ายมาก อันนี้มาจากนักเรียนนักศึกษานี่แหละ
อ๋อ
ตัดยอดแล้วมาปัก
ตัดตอนนี้เลย
ปอทะเล
นะคะ
มี
โพ
อันนี้
อันจองกิ่งนี้
ทะเลโพทะเลด่าง
เปิด
เหรออันนี้
เนี่ย
ปอทะเลด่าง
เราจองกิ่งนี้เราจองกิ่ง
สวยงามเหรอ
เนี่ย
นี้
จาน
อันนี้
จานครับถ้าเอาแต่ใบอ่ะขึ้นไหม
เป็น
สวยงามนี่เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
ท่าน
ปลูกสวยงาม
ถามว่าที่ท่านเห็น
ไม่ใช่ความตายไงเป็นไง
มันไม่มีตา
รีวิวมาที่เขาเอาใบโกศลน่ะ
เนี่ยตัดก้านใบอ่ะ
มาปัก เอาเฉพาะใบเนาะมาปักถามว่า
แล้วมันมีดอกไหม
มันถามว่าอยู่ๆรากมันออกนะ
ไม่รู้เลย
รากมันออกที่ก้านเนาะก้านใบนะ
อืม
แต่เซลล์
อ๋อ
เนื้อเยื่อลำต้นน่ะมันไม่มีเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งมีรากก็จริงเดี๋ยวเขาก็จะตายไป
อ๋อ
เวลาท่าน
อืม
จะปักชำต้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เฉพาะเจาะจงว่า สมมติลิ้นมังกรเนี่ยท่านเอาใบไปปัก มันก็เจริญเติบโตเป็นต้นใหม่เพราะเขามีเนื้อเยื่อเฉพาะพืชนั้น แต่ท่านตัดเอาใบไปปักชำแล้วมันมีรากหวังว่าจะให้มันมีต้นใหม่เกิดขึ้นมันไม่โต เพราะว่า เนื้อเยื่อตาเจริญเนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณลำต้น เพราะฉะนั้นเวลาท่านตัดท่านต้องตัดมีส่วนของลำต้นชิ้นลำต้นไปด้วย ลำต้นติดใบ
อืม ต้องควานออก
เอากรรไกรมาดิ
อาจารย์เราเห็นรีวิวใน YouTube อ่ะใน Facebook อ่ะ
เราก็คว้านตามันนี่
เอาใบมาปักแล้วปรากฏว่ามันมีห้า แล้วมันจะออกไหม มันไม่มี
ผมถามครับเถอะ
เจ้า
ปีเนี่ยปีกล้วยเนี่ย
เจ้า มันคือดอกของกล้วย
วันนี้แกเขาเอามาที่เขาเอามาไอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา
ในยูทูบอ่ะ
เขาสร้างคอนเทนต์อยู่ไหมครับ
มันเป็น
ใช่คอนเทนต์ไหมก็
fake news
อ๋
เออ
ค่ะมันเป็น fake news
อ ออกกัน นี่ว่าแต่
เสือมันดูเยอะมันก็จะขึ้นเยอะนะลุง
ค่ะ
รู้เอาไปจ้ำเลย
เขาเป็นระบบ AI จับด้วยนะว่าเราชอบดูอะไรนานๆ
มันจะลองไง
แล้วมันก็จะเด้งหาเรา AI จับ
เออใช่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 เออ
งั้น